ก่อนดูคุยแซ่บโชว์
อย่าลืมกดไลค์
รูปไลค์
กดแชร์ อ๋อกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ดูนี่จะมีอะไรกระดิ่งไหนกระดิ่งไหน ให้กับรายการด้วยนะคะ
คุณผู้ชมครับแขกรับเชิญคนต่อไปของเราเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นหนึ่งบอสใส่ของเซรั่มน้องใหม่ที่กำลังมาแรงมากนะคือทั้งดารานักแสดงเน็ตไอดอลเนี่ยเขารีวิวกันเพียบเลย
อืม
แล้วถ้าเกิดเป็นแฟนของ TikTok เห็นเลยว่าเจ้าตัวเนี้ยมันดังมากด้วย ขอต้อนรับคุณวายโยอาโยสยาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีคร
เดี๋ยวนะ
ะ
ับ
คุณวายโย
เออ
ไล่ตัวเนี้ยมันไปดังใน TikTok ได้ยังไงอ่ะ
อันนี้ต้องจริงๆ เราต้องบอกก่อนว่า บี พี เซรั่มตัวนี้นะครับ หลายๆ คนที่ได้ลองใช้นะครับ รวมถึงดาราเน็ตไอดอ
อืม
ลต่างๆ เนี่ยบอกเลยว่าประทับใจนะครับในเรื่องของ texture ที่เป็นทั้งกลิ่นนะครับที่หลายๆ คนมองว่าตัวไลโคปีนตัวนี้มันจะมีกลิ่นฉุนไหมที่เป็น
อืม ค่ะ
อืม
สารสกัดจากมะเขือเทศ แต่บอกเลยว่าตัวนี้เป็นกลิ่นและก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของแบรนด์เราจริงๆ
อืม
อืม
รวมถึงเนื้อที่สัมผัสนะครับ มันจะเป็นเนื้อสัมผัสที่บางเบานะครับ เวลาที่ใช้ไปแล้วรู้สึกว่าไม่เหนียวเหนอะหนะมันทำให้ตอบโจทย์ความต้องการแล้วก็ผิวพรรณของคนไทยได้ดีขึ้น
อืม
ที่สำคัญนะครับใน TikTok เนี่ยคือทั้งดาราแล้วก็เน็ตไอดอลเนี่ยต่างเขาเรียกว่ารีวิวค่อนข้างที่เยอะแล้วก็
อืม
ค่ะ
พูดถึงตัวนี้เยอะมันทำให้มันเป็นกระแส
อืม
สำหรับน้องแดงหรือเต้าแดงที่หลายๆคนเขาเรียกกันเต้าแดงเต้าแดงนะครับถ้าเกิดว่าได้ยินคำว่าเต้าแดงก็คือ
เต้าแดงอื ม
บี พี ของเราตัวนี้นี่เอง
ก็คือบีพีเดี๋ยวก่อนนะไลโคพีนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ย มันสารสกัดจากมะเขือเทศใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมันมันมันช่วยอะไรกับร่างกายของพวกเรา
อืม
สำหรับตัวไลโคปีนตัวนี้เนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าเป็น signature ของแบรนด์เราเลยทีเดียวนะครับมันจะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์ผิวคือสำหรับคนที่ถูกแสงแดดนะครับจะจัดแล้วผิวแห้งเสียตัวนี้นะ
อืม
อืม
ครับไลโคปีนตัวนี้จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมนะครับทำให้ผิวสุขภาพดีขึ้นและดูกระจ่างใสนะครับเนื้อตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวจะ
อ่ะ
test ให้ดูเลยละกันนะครับว่า
ค่ะ
ขอด้วยได้ไหมขอลองด้วยได้ไหม
ตัวนี้เนี่ย
ได้ไหม
อ่าได้จ้ะตัวนี้คือกลิ่นหอ
มันมันต้อง
เออ
มมากหลายๆคนคือถ้าเกิดกังวลในเรื่องของว่ากลิ่นของมะเขือเทศมันจะแรงไปไหมมันจะฉุนไปไหมนะครับสำหรับตัวนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ใบเฟิร์นครับเดี๋ยว
ค่ะ ได้ค่ะได้
มันมันคือทาเหมือนโลชั่นเลยเหรอ
ลอง test ดูนะ
แล้วมันเป็นเจลนะเนี่ยเนื้อมันเป็นเจลใช่ไหมคะ
ทาเหมือนโลชั่นเลยครับตัวนี้ มันจะเป็นเนื้อเซรั่มเป็นเนื้อเจลนะครับถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ณตอนนี้นะครับ
เออ
อืมหอมอ่ะ
อยากให้ดูตรงนี้อ่ากลิ่นหอมถูกต้องไหมครับ
เหมาะกับอากาศบ้านเราเมืองไทย เมืองไทยไม่ชอบทาครีมหนักๆอืม
มาก มากนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมีผงทองคำนะครับอยากให้ดูตรงนี้นิดนึงเนาะมันจะมีผงทองคำที่ช่วยในเรื่องของการขับผิวทำให้ผิวของเรานะครับกระจ่างใสและดูกระจ่างใสมากยิ่งขึ้นเวลาที่เราทาไปรู้สึกรู้สึกเย็นไหมครับพี่พีเค
อ๋อมันคือโลชั่น อืม
ค่ะ
เออใช่
อ่ะเพราะตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารสกัดอีกตัวหนึ่งนะครับเป็น hyaluronic acid มันช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื้นให้กับผิว
อืม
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 เพราะฉะนั้นมันถึงสามารถตอบโจทย์ให้กับผิวของคนไทยได้ดีแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในความรู้สึกของวายโยแล้วก็สำหรับลูกค้าที่ได้เปิดใจแล้วก็ซื้อไปใช้
อืม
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 นะครับมากกว่าเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
คือถ้าโลชั่นอ่ะมันจะโลชั่นอ่ะมันจะทาแขนบ้างทาขาได้ใช่ไหมแต่เขาบอกว่าตัวนี้คือสามารถทาได้ทั่วตัวเลยเหรอ
นะพี่พีเค ครับ ทาได้ทั่วตัวทั้งร่างกายแล้วก็ได้บ่อยเท่าที่เราต้องการ
อืม
นะครับบางคนเนี่ยคือ อาบน้ำเสร็จสามารถทาได้เลยนะตั้งแต่
อ่ะเช้าเย็นวันละสองรอบ
เช้าเย็นบางคนนี่คือติดโต๊ะ
ติดโต๊ะหมายถึงอ่า
ติดโต๊ะทำงาน ติดโต๊ะทำงาน ติดหน้าโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็คือใช้ได้ตลอดเวลาคืออยากจะรู้สึกว่าผิวเราขาดความชุ่มชื้นตอนไหน
อืม ค่ะ
หรืออยากใช้ตอนไหนสามารถบีบหยิบขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ทาได้เลยสามขั้นตอน
เข้าใจแล้ว
นี่พอใช้เนี่ยเมื่อกี้หนูทาแล้วมันมีเหมือนประกายเป็นแบบทองทองนิดๆด้วย
อ่าใช่เพราะตัวนี้มันมีผงทองคำ
เออเนี่ยมัน
มันช่วยทำให้เรารู้สึกว่า
เออมันดีอยู่เนี่ยแล้วมันเย็นด้วยอ่ะ
เย็น
แล้วมันเหมาะกับผิวคนไทยประเภทไหนเพราะคนไทยมีผิวมันผิวแห้ง
จริงๆเราต้องบอกเลยว่าเหมาะสำหรับทุกสภาพผิวแล้วก็ทุก
อืม
ค่ะ
เพศแล้วก็ทุกวัย โดยเฉพาะผิวของคนไทยเนี่ยมันจำเป็นที่ต้องบอกเลยว่ามันตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียว
ค่ะ ค่ะ
เพราะเหมือนที่เมื่อกี้ที่พี่เพบอกว่ามันจะรู้สึกเย็น
อืมมัน
ค่ะ
เพราะว่าเวลาที่โดนแสงแดดบ้านเมืองของเราเนี่ยเป็นอากาศร้อนนะคะเวลา
เย็นเนี่ย
ค่ะ
ที่ใช้ไปรู้สึกเฮ้ยผิวมันชุ่มชื้นแลดูกระจ่างใสแล้วมันดูเนียนขึ้นแบบ
ถูก จริงๆบางทีอ่ะ
ถ้าใช้ต่อเนื่องนะเราจะสังเกตได้เลยว่า
อืม
before and after สำหรับคนที่ใช้ไปอ่ะมันเห็นถึงความแตกต่าง
ช่วงนี้อยู่บ้านไง อยู่แต่ห้องแอร์ฉ่ำๆบางทีรู้สึกผิวแห้งแต่เนี่ยครั้งแรกที่ใช้เลยนะ
ใช่ผิวแห้งเพราะเอ
ใช้ใช้รู้เรารู้สึกเลยว่ามันมีความแบบมีความน้ำขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลย
อือฮึ ครับ ใช่สำหรับตัวนี้ใช้ดีมากแล้วก็
เออ
feedback ตอนนี้คือกลับมาดีมากลูกค้าที่ซื้อไปแล้วเปิดใจลองหนึ่งขวดบางคนเฮ้ยฉันกลัวว่ากลิ่นมันจะไม่ถูกจริตอ่าใช่อะไรอย่างเงี้ยคือพอซื้อไปแล้วปุ๊บหลังจากนั้นน่ะคือบอกเลยว่ายังไม่ทันจะใช้หมดขวดเลยบางคนน่ะ
จะกินมะเขือเทศแต่บอกเลยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
อืม
กลับมาซื้อซ้ำ
อืม
อืม
ฝากพ่อแม่ฝากคนที่คุณรักอะไรอย่างนี้ได้ทั้งหมดเลยสำหรับ
อืม แล้วขวด
ค่ะ
ตัวนี้
หนึ่งมันใช้ได้นานเท่าไหร่อ่ะ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราใช้เป็นประจำเช้าเย็นเนี่ยขวดหนึ่งใช้แบบเอาจริงๆเลยนะใช้ได้ประมาณ
โอ้โฮ
หนึ่งถึงสอง เดือนประมาณนี้
เหรอ
ค่ะ
ใช้ได้นานมากสำหรับตัวนี้เพราะว่ามันชุ่มชื้นแล้วก็ขนาดใหญ่มากคือ
แต่ก็นานนะนาน ค่ะ
ห้าร้อย มิลลิลิตร
ค่ะ
สำหรับตัวนี้คือประมาณครึ่งโล
ใหญ่
ใหญ่มากนะครับสำหรับตัวนี้
แล้วเขาบอกว่าเขาบอกว่าทาง
สะใจ
บี พี น่ารักด้วยนะในยุคที่เศรษฐกิจที่มันโอ้โหมันกำลังฝืดเคืองแบบเนี้ยทาง บี พี เนี่ยทำให้คนมีรายได้อีกด้วย
อืม
ใช่ อันนี้ต้องบอกกันเลยว่า
ทำยังไงอ่ะ
บี พี เซรั่มตัวนี้นะครับทำไมทำให้คนมีรายได้เพราะว่าเราเน้นในเรื่องของการตลาดการขายออนไลน์ทำให้คนที่ ในช่วงนี้เนาะตกงาน
อืม
อา
นะครับหรือว่าอยู่บ้านว่างๆแล้วเขาสามารถที่จะโพสต์หารายได้นะครับ
ค่ะ
อ๋อ
เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่ เราไม่ได้เพียงแค่ผลิตสินค้ามาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของปัญหาผิวอย่างเดียวแต่เราผลิตสินค้าออกมาเพื่อตอบโจทย์ในเรื่องของยุคโควิดที่คนกำลังมองหาอาชีพ
อืม
อืม
อาชีพอะไรก็ได้ที่ฉันไม่ต้องลงทุนเยอะแต่อาชีพนั้นต้องไม่มีความเสี่ยงแล้วก็สามารถที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้ของทุกคนได้ดีด้วย
ค่ะ อืม อ
ดีมากเอาอื
นะครับ
ม
ย่างนี้มารายการของเราอย่างเงี้ยแล้วนี่คือเพิ่งจะเปิดตัวด้วยนะแล้วเสียงตอบรับกำลังดีด้วยขอโปรโมชั่นดีๆให้รายการหน่อยสิ
สำหรับตัวนี้ อ่าใช่
สักหน่อยนะ
อ่าได้เลยบอกเลยนะครับว่าสำหรับแฟนรายการนะครับถ้าวันนี้โปรไม่เด็ดจริงโปรไม่ดีจริงไม่กล้ามา
เออ
อ่า
อืม
เอาแล้ว
นะครับปกติแล้วต้องบอกงี้ก่อนนะครับหนึ่งขวดนะครับสำหรับเซรั่มของเราเนี่ยราคานะครับอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้นะ
อืม
อันนี้คือหนึ่งขวดห้าร้อยเก้าสิบบาทห้าร้อยมิลลิลิตรแต่วันนี้สำหรับหนึ่งร้อยสายท่านแรก ย้ำนะครับหนึ่งร้อยสายท่านแรกนะครับที่อยู่อยู่ดูอยู่ณตอนนี้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอนะครับสแกนเลยนะนะครับสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้เราไม่ขายเราขอแถมแบบนี้ไปเลยซื้อหนึ่งแถมสอง
โอ้
อ่ะเราให้แบบจุก
ใน หนึ่งแถมสองราคาเท่าไหร่
ซื้อหนึ่งแถมสอง
ๆห้าร้อยเก้าสิบบาท
บ้าก็ตกขวดหนึ่งไม่ถึงสองร้อยบาท
อืม
ถูกต้องวันนี้คือเป็นโปรโมชั่นที่พิเศษให้เลยสำหรับแฟนรายการจริงๆ
บ้า ซื้อหนึ่งแถมสอง
อุ้ย แล้วก็ใช้ได้
ใช่ครับ
ขวดละไม่เท่าไหร่เองเออ
สามสี่เดือนเนี่ยสามขวดแรกอ่ะ
ใช่สำหรับตัวนี้คือบางคนเนี่ยซื้อไปเซตเนี้ยคือใช้เองหนึ่งตั้งบนที่นอนหนึ่งขวด
ค่ะ
ลงไปข้างล่างหน้าห้องนั่งเล่นอีกหนึ่งขวด
อืม
นะครับหรือไปในห้องคงห้องครัวล้างมงล้างมือสามารถใช้ได้เลย
ล้มไปตรงไหนต้องได้ทา
ถูกต้องต้องได้ชานะครับและยังไม่หมดเท่านั้นสำหรับเซตใหญ่ของเรานะครับเป็น
อืม
Family Set นะครับเหมาะสำหรับคนที่ต้องการดูแลคนที่รักนะครับของเราก็คือเป็นโปรห้าขวดนะครับจากปกติ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทวันนี้ขอเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น
โอ้
นะครับสำหรับตัวนี้
ห้าขวดนี่ก็บอกแล้วว่าต้องเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ตกไม่ถึงสองร้อยอีกเหมือนกัน
ใช้เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ใช่
จาก สองพันเก้าร้อยห้าสิบ
อุ้ยราคาดีมากอ่ะ
สนใจสนใจที่ไหนนะคะ
ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยนะครับนะแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับสามารถ add ไลน์แอดได้เลยนะครับ แอดไฮยาหนึ่งหกแปดนะครับหรือสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ทางด้านหน้าจอหรือ
โทรได้ไหม
ฮอตไลน์นะครับที่ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่ง ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หก หนึ่งได้เลยครับณตอนนี้
อ่ะผมย้ำอีกทีนะ ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่งนะแล้วก็
ครับ
ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก หก หนึ่ง หรือว่า ไลน์ at
ใช่
h y a h y a
ใช่ครับหนึ่ง
อืม
h y a หนึ่งหกแปด
หกแปด
นะอย่าลืมมีแอดนำหน้าด้วยมั่นใจว่าคนตอนนี้กำลังส่งมาแล้วผมได้ยินเสียงโทรศัพท์คุณอืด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 เยอะมากตอนนี้
ใช่ครับ ใช่ตอนนี้กำลังสั่นมาก
at h y a หนึ่งหกแปด นะครับหนึ่งแถมสอง ห้าร้อยเก้าสิบบาท
ย้ำโปรอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับตอนนี้หนึ่งร้อย
ได้เลย
เอ่อหนึ่งร้อยสายแรกนะครับสำหรับตัวนี้จากโปรปกตินะครับหนึ่งขวดห้าร้อยเก้าสิบบาทวันนี้ให้เลยนะซื้อหนึ่งแถมสองนะครับในราคาห้าร้อยเก้าสิบบาทรีบๆเลยนะครับใกล้จะหมดสิทธิ์แล้วนะสำหรับโปรโมชั่นตัวนี้นะครับซื้อหนึ่งแถมสอง
อืม
ห้าร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นครับ
โอ้โห
อ้าวหรือว่าห้าขวดห้าขวดนี่ก็คือเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทฮะ
เก้าสิบเก้าบาทใช่
อืม
แอดไฮยาหนึ่งหกแปดหรือว่า ศูนย์ หก ห้า สอง ศูนย์ สาม หนึ่ง หก หก หนึ่งหรือว่าสแกน คิว อาร์ Code หน้าจอก็ได้ตอนนี้โทรศัพท์คุณ <laughs> ผมนั่งอยู่เนี่ยเออเออ
เอ้ยแต่ใครที่เป็นแฟนของเจ้าเต้าแดงเนี่ยต้องกวาดเลยนะ
เต้าแดง
เพราะว่าโปรโมชั่นนี้มันดีมาก
เพราะว่าดาราเน็ตไอดอลรีวิวเยอะมากเพราะจริงๆเราต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เขาจะได้รีวิวเนี่ยคือเราจะส่งสินค้าให้ก่อนเพราะเราต้องการตอกย้ำว่าสินค้าที่เราผลิตออกมาเนี่ยคือไม่ใช่ใครที่จะใช้ก็ได้นะครับ
อืม ให้ใช้ก่อน ค่ะ
อืม
หรือรีวิวก็ได้นะครับ
ขอบคุณมากๆเลยที่
อืม
คร
เกียรติกับคุย
ขอบคุณ
ับ
แซ่บโชว์นะครับ
นะค
ขอบคุณครับ
สวัสดีนะครับ
ะ
ขอบคุณครับ
และขอบคุณผู้ชมด้วยนะครับพรุ่งนี้มาแซ่บกันต่อที่คุยแซ่บโชว์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์ คุยแซ่บโชว์
ดูรายการคุยแซบโชว์จบแล้ว อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม เขามาเบิงกันหลายๆนะจ้า สนุกสนานข่าวสารสาระค่ะ บันเทิงบันเทิงค่ะ